คาปูชิโน่ได้แล้วฮะ คุณลูกค้า เอา ไฟดับเหรอ เอา ลูกค้าไปไหน ครับผม สวัสดีค่ะทุกคน onomil นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกมอินดี้ที่มีชื่อว่า Last Order Last Night นะคะ ออเดอร์สุดท้ายเมื่อคืน นี่มันจะเกี่ยวกับ ชงกาแฟทำอาหารไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยเนาะว่าจะเป็นยังไง สตาร์ทเกม
Bro,
คิดถึงเกมอินดี้
bro,
What
bro, wake up. You have to replace my shift.
ตื่น ตื่นได้ แล้ว
I have to go home early because my father suddenly called me to home.
ฟังไม่ทันนะ แต่เหมือนบอก เหมือนปลุกว่าให้ตื่นได้แล้วสักอย่าง โอ้นี่มันเวลา 3:30แล้วนี่นะ ฉันต้องรีบไปร้านกาแฟแล้วล่ะ อาจจะต้องไปทำความสะอาดอีกหน่อยนะ อ๋อ นี่คือห้องเราเหรอ เอ้ย ภาพก็ สวยใช้ได้อยู่นะ โอเค โอ้ย ก็มืดเหลือเกิน มันจำเป็นต้องมืดขนาดนี้ไหมก่อน มองหอยอะไรไม่เห็นเลย ประตูนี้ได้ไหม น่ากลัวนะเนี่ย ปิดซะหน่อยไม่ได้กลัวหรอก อ๋อ นี่ก็คือร้านกาแฟเราเหรอ อยู่ใกล้แค่นี้ โอ้ย ขยะเต็มไปหมด อ๋อ ต้องออกไปทิ้งถังขยะ อ๋อ โอเค ถังขยะอยู่ข้างนอกนะ วิ่งไม่ได้ด้วย อ่ะ ทิ้ง ทิ้งสิ โอเค วิ่งไม่ได้ อย่าปิด เราต้องทิ้งขยะให้หมดก่อน แป๊บ นี่ก็ปิดเก่ง ปิดเก่ง เหลืออีกอันหนึ่ง ปึ๊บ แม่ต้องทำความสะอาดซะหน่อยนะ ร้านมันรก โอเค เรียบร้อย ประตูปิดอีกแล้ว ทิ้งสิ โอเค อะไร ดูเหมือนจะลูกค้าเข้านะ อุ้ย ลูกค้ามาซื้อกาแฟตอนตี 3ตี 4แล้วเนี่ย ดูเหมือนจะมีคนมาสั่งออเดอร์แต่ไม่เห็นใครเลยแฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดประตู อย่าเพิ่งปิด เอ๊ะ ประตูอัตโนมัติมันเปิดปิดปิดเองนะ อะไรล่ะเนี่ย แปลกๆ สงสัยไฟฟ้ามันจะมีปัญหานะ ไอ้ไฟฟ้าตรงประตูอัตโนมัติเนี่ย เดินไปดูหน่อยสิ มันเป็นยังไง มันยังไง ยังไง ยังไง ต้องเดินไปไหนหรอ ห้องไฟฟ้าเหรอ เอ๊ะ พอเราเดินมาประตูไม่เห็นเปิดเลย อาจจะต้องเดินอ้อมนะ ห้องไฟฟ้าอยู่ไหนวะ ด้านหลัง น่าจะด้านหลัง หรือว่าอันนี้ อ้าวไม่ใช่อันนี้ห้องนอนเรานะ เอ๊ะแล้วไฟฟ้าอยู่ไหนวะ ห้องนี้เหรอ ใช่ไหม โอเค ไหนลองเอาใหม่ดิ ก็เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ทำไมประตูมันแปลกๆ ประตูก็ขยันปิดเองเหลือเกิน ประตูอัตโนมัติกี่บานเนี่ยสุดจัด แปลกๆ เปลืองไฟนะเนี่ย เอ้า ลูกค้าเหรอน่ะ <laughs> หน้าตาไม่น่าไว้ใจ แต่คุยด้วยก็ได้ ยินดีต้อนรับสู่ร้านกาแฟนะฮะ ต้องเอารับอะไรดี ขอคาปูชิโน่กับเลือดสดๆหน่อยสิฮะ เมื่อกี้อะไรนะฮะ บอกว่าขอคาปูชิโน่กับเลือดสดๆไง ขอโทษนะฮะ ที่นี่ไม่มีกาแฟแบบนั้นอะ แต่ว่าถ้าเป็นคาปูชิโน่ธรรมดาแล้วก็เพิ่มช็อกโกแลตได้อยู่ งั้นเอาคาปูมาแก้วหนึ่งได้ฮะ งั้นรอ5 นาทีนะ เลือดสดๆอะไรของเอง เป็นผีปอบเหรอ ทำยังไงล่ะเนี่ย เอา บอกว่าไม่มีถ้วยกาแฟต้องไปเอาก่อนเหรอ นี่ก็ไม่เตรียมพร้อม เป็นเจ้าของร้านกาแฟอะไรวะเนี่ย รู้สึกถ้วยจะอยู่นี่ปะ ไม่ แล้วจะหยิบมาทำไมทีละใบวะ ไม่หยิบให้มันเยอะๆ อะ วางไงอะ เดี๋ยวนะ วาง วาง หรือว่าเราวางไม่ถูกวะ ฮึบ ลงไปเจ้าถ้วยกาแฟ โอเค แล้วไงต่อ ชงเหรอ ชง อ๋อ กาแฟเหรอ อ่ะฮะ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็เอาถ้วยกาแฟมาไว้ข้างใต้ เราได้กาแฟแล้วใช่ปะ ก็ไม่ยาก เหมือนเกมชงกาแฟ แต่ทำไมไม่เห็นมีน้ำเลย อะ อะไรไม่รู้ แต่ว่าได้แล้ว คาปูชิโน่ได้แล้วฮะ คุณลูกค้า เอา ไฟดับ เหรอ เอา ลูกค้าไปไหน ครับผม คุณลูกค้า อะไร ถือมีดทำไม เอ้า ถูกลูกค้าฆ่าตาย และแล้วลูกค้าก็ได้ดื่มกาแฟพร้อมเลือดมนุษย์สดๆ เอานี่ฉันตุยเย่แล้วเหรอ เอาไอ้บ้าเอ้ย <laughs> แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ จบแล้ว เกมนี้ โอ้ย เอ้ย ก็หลอนๆดีอยู่นะทุกคน ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมอินดี้ เป็นเกมสั้นๆนะคะสำหรับออเดอร์สุดท้ายเมื่อคืนนะไง เฮ้ยก็สนุกใช้ได้อยู่เป็นเกมสั้นๆ ก็มานี้นะคะ ใครชอบสไตล์นี้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์บอกกันหน่อย วันนี้ onomil ขอตัวก่อน แล้วเจอกันใหม่เกมหน้าครับ บ๊ายบาย
อนามิล แบเลสสไตล์ถอดสมองวันละนิดจิตแจ่มใส